สุดยิ่งใหญ่ ลอรีอัล ปารีสชวนค้นหานิยาม We are worth it คุณค่าที่เราทุกคนคู่ควร นำทีมโดยชมพู่ณิชา พีพีเจมีไนน์ร่วมประกาศจุดยืน พร้อมโชว์สุดอลังการจากคนดังทั่วฟ้าเมืองไทยณริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่ลอรีอัล ปารีสผู้นำด้านความงามระดับโลก ซึ่งเล็งเห็นถึงคุณค่าของความงามในทุกมิติ ได้เนรมิตให้พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นงานอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ลอรีอัล ปารีส Worth It รวมคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ไปจนถึงผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายสาขาอาชีพ และผู้เข้าร่วมงานกว่า 100 คน มาร่วมแสดงจุดยืนที่ชัดเจน ถึง We are worth it คุณค่าที่เราทุกคนคู่ควร พร้อมโชว์โดรนแสงสีสุดตระการตาเป็นครั้งแรกณริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะ งานนี้ค่ะได้ครอบครัวลอรีอัล ปารีสประเทศไทยอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกต นิชาณัฐนิชา พีพีกฤษฏ์รวมทั้งเจมีไนน์นรวิทย์ Friend of ลอรีอัล ปารีสมาร่วมเป็นกระบอกเสียง และชวนให้ทุกคนตั้งคำถามถึงนิยามของคุณค่าในแบบของตัวเอง รวมด้วยศิลปินนักแสดง ที่ตบเท้าเข้าร่วมโชว์ Walk Your Word พร้อมทีมนักแสดงจาก GMMTV เลิฟภัทรานิษฐ์ มิวพันษา วิวเบญญาภา เอิร์ธพิรพัฒน์ มิกสหภาพ และละครเรื่องดวงใจเทวพรหมอย่างแบมสราลี ยดานรินยา จูเนียร์กาดบัณฑิต เสริมทัพด้วย Worth It Squad อย่างซินดี้สิรินยา ปอยตีชดา โยชิรินลดา และนางเอกร้อยล้านคนล่าสุดแต๋วอุษาจากภาพยนตร์เรื่องหลานมา ไปจนถึงผู้บริหารฝ่ายขายจาก GMMTV และทีมผู้บริหารหญิงจาก L'Oreal Paris และ L'Oreal Group ประเทศไทยค่ะ
ค่ะก็จริงๆตอกย้ำเรื่องคุณค่าที่เราคู่ควรเนาะเราทุกคนเห็นแล้วว่าวันเนี้ยเรามี spokesperson ที่มีมุมมองวิสัยทัศน์เกี่ยวกับคุณค่าที่เราคู่ควรแบบจริงๆเราไม่ได้มี spokesperson เพียงแค่ว่ามา present สินค้าหรือผลิตภัณฑ์แต่ว่า attitude ของ spoke ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ชมที่อยู่กับเรามายาวนานมากการเดินทางที่ยาวนานมากเนี่ยมันคู่ควรจริงๆนะคะแล้วก็อย่างนี้ พีพีนะคะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน family ของเราเนี่ยพีพีก็เป็นตัวของตัวเองได้แบบจริงๆคือเราชื่นชมน้องมากเราเลือกน้องมาเพราะเรารู้สึกว่าน้องมี attitude ที่สามารถบอกให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองและเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นนิชาน้องใหม่ล่าสุดของทีมนะคะก็ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเขาเงี้ยค่ะก็ ทำให้เรา family ของเราเนี่ยมันแข็งแกร่งมากเพราะว่าเรามีคนจากทุก generation หลายความคิดหลากหลายประสบการณ์ทำให้คำว่าคุณค่าที่เราคู่ควรเนี้ยมันหลากหลายได้จริงๆมันจะเหมือนกับทุกๆคนที่ทุกๆคนวันนี้ก็มีคุณค่าในตัวเองเหมือนกันค่ะ
อาชมจ๋าคุณค่าที่คู่ควรที่เฝ้าบอกตัวเองทุกวัน
ค่ะ ชมว่าณอายุปูนนี้นะ
คุณ
ที่เรา รู้สึกแล้วก็เหมือนแบบตกตะกอนมาอะไรเงี้ยค่ะก็คือ การที่เราสามารถที่จะเป็นตัวของเราเองได้ โดยที่ไม่ต้อง จะใช้คำว่าไม่ต้องเกรงใจใครอะถ้าแบบว่ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะก็คือเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นนะคะค่ะ
อ่ะพี่เราจะรู้
คุณค่าที่คู่ควรเหรอครับ ก็จริงๆพี่ว่าก็คือความมั่นใจเนี่ยแหละครับผมความมั่นใจในตัวเองความมั่นใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมไม่ว่ากับใครก็ตามพี่เชื่อว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย moving forward ไปข้างหน้าได้ในทางที่ดีแน่นอน
ณิชา
ค่ะก็จริงๆก็เห็นด้วยกับที่ทุกคนพูดมานะคะแล้วณิชาก็อาจจะอยากเสริมนิดหนึ่งว่าแบบ เออคือบางทีเราอาจจะมีวันที่เราไม่ได้ perfect หรือบางทีเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่เราอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองได้ทุกวันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรารักตัวเองแล้วรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีสำหรับเราให้ดึงสติกลับมาแบบในการที่ถามตัวเองบ่อยๆว่าสิ่งนี้มันใช่สำหรับเราไหมหรือไม่ใช่สำหรับเราเราไม่ต้องไปเลือกตามที่ใครวางไว้หรือเลือกตามที่ใครบอกให้เราเดินทางนี้สิเดินทางเนี้ยทางนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราสุดท้ายแล้วคนที่เราควรจะถามหรือควรจะ ตอบเราได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะเพราะเราคู่ควร <chuckles>
ครับ
คุณค่าที่คู่ควรจริงๆวันนี้ spokesperson ของเรา3คนมาเพื่อที่จะบอก คนหมู่มากทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้คือวันนี้เราพูดกับทุกคนเพื่อที่จะหวังว่าคนรุ่นใหม่ในสังคมทุกๆคนในสังคมวันนี้ถ้าเราเดินออกไปแล้วเราพูดว่า นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรเขาจะตอบเรากลับมาว่าเขาไม่เคยสงสัยเลยแม้กระทั่งวินาทีเดียวนั่นคือภารกิจและ mission ของแบรนด์แล้วก็ spokesperson ของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีมากเพราะว่าทุกคน แสดงวิสัยทัศน์ของการรู้จักคุณค่าในตัวเองแล้วก็พูดมันจากข้างในเป็นพลังที่ออกมาจริงๆค่ะดังนั้นคือ next step ของเราคือ mission ของเรา
พี่ชมหลังในฐานะ person
ค่ะ
ในการส่งต่อพลังบวกเรื่องของการมีคุณค่าในตัวเองให้กับคนอื่นเป็นยังไงครับอย่างไร
ก็ อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะก็คือชมว่าเรา พยายามก็คือไม่ต้องพยายามอะมันต้องเป็นตัวเองอะมันไม่ต้องคือโอเคอย่างที่ณิชาบอกบางครั้งเรามีสิทธิ์สงสัยในตัวเองได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าเราอยู่ในยุคที่มัน
อ่า
ทั้ง Social Media ทั้งสื่อทั้งอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เราเกิดแบบว่า self doubt ว่าเฮ้ยฉันผอมไปไหมฉันอ้วนไปหรือเปล่าหรือว่าฉันต้องขาวกว่านี้หรือว่าฉันต้องอย่างงั้นอย่างงี้หรือว่าฉันต้องมีอันนั้นอันนี้เหมือนคนนั้นคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตรงเนี้ยเราก็อยากจะบอกให้ทุกคนว่าแบบ อย่าหวั่นไหวแล้วก็ฟังเสียงข้างในของตัวเองแล้วก็นั่นแหละมองหาคุณค่าของตัวเราเอง แล้วอย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวทีมันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแล้วเมื่อเรารักตัวเองเรารู้ว่า เรามีคุณค่าเราก็จะเลือกแต่สิ่งที่ดีๆให้ตัวเองเพราะว่ามันคู่ควรกับเราเราจะไม่ compromise จะไม่เลือกอะไรที่ไม่ดีสำหรับตัวเราอะเราก็จะแบบ เลือกแต่สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จะดี ค่ะ
อ่ะพี่พีเลยค่ะการส่งต่อพลัง
พี่ก็เลยจะมีแฟนที่ดี
เลิศ
มีเลย
เลิศ
ก็คือทุกคนก็คือสาระหมด
ชอบมาก
ครับผมจริงๆก็ต่อจากพี่ชมละกันจริงๆพี่ว่านั่นแหละครับผมมันคือการที่เราแบบว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองครับผมทุกๆอย่างมันทำได้หมดแหละครับมันอยู่ที่ความพยายามความตั้งใจมากกว่าครับผมถ้าเราพยายามแล้วก็ตั้งใจแล้วพี่เชื่อว่าทุกๆอย่างเราน่าจะทำได้นะครับหมายความว่าทุกๆคนก็น่าจะทำแบบทุกๆอย่างได้ครับ
ณิชา
ทุกคนตอบไปหมดแล้ว
จะมีแฟนที่ดี
ก็
เขามีอยู่แล้วที่มีอยู่แล้วเขามีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ยังไม่มีเลยขอคนหนึ่ง
เอ้ยอย่าบิวอย่าบิว
อุ้ย เอาเหรอ
ก็ค่ะก็ให้ทำในสิ่งที่เชื่อค่ะอย่าให้ใครมาบอกอย่าให้ใครมาชี้ทางเราแทนตัวเราค่ะ
ฝากงานดีๆวันนี้เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ จริงๆแล้ว WORTHIT อย่างที่ภูริบอกว่ามันไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยก็ยังคงจะสนับสนุนกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวแทนนะคะ หลากหลายอาชีพ หลากหลายประสบการณ์นะคะ เข้ามาพูดถึง WORTHIT ในมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ มันต้องมีสักมุมมองแหละที่ให้ข้อคิดหรือให้ข้อเรียนรู้หรือว่าฮิตใจของเราบ้างว่า นี่แหละฉันก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน และนั่นคือ WORTHIT ที่เขาควรจะรู้สึกอย่างไรค่ะ